คณะวิทยาการสารสนเทศ มุ่งมั่นในการผลิตบัณฑิตและมหาบัณฑิต ทางด้านวิทยาการสารสนเทศ ที่มีความรู้ความสามารถในสาขาวิชาชีพในระดับสากล มีคุณธรรมและจริยธรรม ตามความต้องการของสังคมและประเทศชาติ เป็นคณะวิทยาการสารสนเทศชั้นนำในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ได้รับการยอมรับว่ามีหลักสูตร การวิจัย และบริการวิชาการทางด้านวิทยาการสารสนเทศที่มีคุณภาพ มีความโดดเด่นในการใช้ความรู้ทางด้านเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร เพื่อพัฒนาชุมชนและท้องถิ่น ได้ทำการเปิดการเรียนการสอนระดับปริญญาตรีจำนวน 6 หลักสูตร และระดับปริญญาโท 3 หลักสูตร หลักสูตรวิทยาศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร มุ่งเน้นผลิตบัณฑิตที่มีทักษะทางด้านคอมพิวเตอร์ สามารถประยุกต์ใช้งานและพัฒนาระบบเทคโนโลยีสารสนเทศ และการสื่อสารสำหรับองค์กร สามารถประกอบอาชีพ เป็นนักพัฒนาโปรแกรมคอมพิวเตอร์ นักวิเคราะห์และออกแบบระบบ นักออกแบบและพัฒนาเว็บไซต์ ผู้ดูแลและบริหารระบบสื่อสารข้อมูลและเครือข่ายคอมพิวเตอร์ รวมถึงเป็นผู้ดูแลและบริหารระบบฐานข้อมูล ด้วยความก้าวไปอย่างรวดเร็วของโลกอินเทอร์เน็ต ที่มีผลต่อการผลิตงานของสาขาเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร มีห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ ไว้ตอบสนองความต้องการของผู้เข้าศึกษาเป็นอย่างดี หลักสูตรวิทยาศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาวิทยาการคอมพิวเตอร์ มุ่งหวังจะผลิตบัณฑิตที่มีความรู้ความสามารถทางด้านวิทยาการคอมพิวเตอร์ ทั้งทางทฤษฎีและภาคปฏิบัติ เพื่อให้มีทักษะทางคอมพิวเตอร์ทั้งฮาร์ดแวร์และซอฟต์แวร์ และมีความสามารถในการคิดวิเคราะห์ได้อย่างเป็นระบบ มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ และมีความพร้อมในการศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้นไป หลักสูตรวิทยาศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาภูมิสารสนเทศ มุ่งเน้นผลิตบัณฑิตให้มีความรู้ความสามารถ ด้านระบบสารสนเทศภูมิศาสตร์ การรับรู้จากระยะไกล และด้านต่างๆที่เกี่ยวข้อง เช่น การจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม การจัดการผังเมือง การท่องเที่ยว ภูมิศาสตร์ การจัดการข้อมูลภาพถ่ายทางอากาศ ภาพถ่ายจากดาวเทียม การใช้เครื่องมืออุปกรณ์การตรวจหาค่าพิกัดบนพื้นโลก หลักสูตรวิทยาศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาสื่อนฤมิต มุ่งผลิตบัณฑิตให้มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ สื่อรูปแบบใหม่ โดยใช้เทคโนโลยีสารสนเทศในการผลิตผลงาน เพื่อรับรองการเติบโตของอุตสาหกรรม การผลิตสื่อดิจิทัล ทั้ง 2 มิติ 3 มิติ และภาพเคลื่อนไหว เพื่อให้สอดคล้องกับความต้องการของตลาด หลักสูตรศิลปศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาสารสนเทศศาสตร์ มุ่งผลิตบัณฑิตให้มีความรู้ความสามารถ ด้านกระบวนการผสมผสานกัน ในกรรมวิธีทางสารสนเทศและเทคโนโลยีสารสนเทศ เพื่อมุ่งไปสู่สายงานด้านการจัดการสารสนเทศในหน่วยงานต่างๆ เช่น ศูนย์สารสนเทศ ศูนย์ข้อมูลห้องสมุด เป็นต้น หลักสูตรนิเทศศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาการสื่อสารมวลชน มุ่งเน้นให้เกิดการศึกษาด้านวิทยุกระจายเสียง วิทยุโทรทัศน์ สื่อสิ่งพิมพ์ ศิลปะการแสดง ภาพยนตร์ โฆษณา และการประชาสัมพันธ์ ที่ละเอียดลึกซึ้ง เพื่อให้ผู้ศึกษามีความสามารถในการประยุกต์ใช้ความรู้ และทักษะในวิชาชีพได้ ด้วยความพร้อม ความมั่นใจในศักยภาพของผู้เชี่ยวชาญในแต่ละด้าน ที่เข้ามาพัฒนาด้านการเรียนการสอน และด้วยความภาคภูมิใจของคณะวิทยาการสารสนเทศ ที่ได้สร้างชื่อเสียงให้กับมหาวิทยาลัยมหาสารคามและคณะเอง กับการได้รับรางวัลมากมายจากทุกสาขาวิชาภายในคณะ ถือเป็นหลักฐานที่แสดงให้เห็นเป็นที่ประจักษ์แล้วว่า คณะวิทยาการสารสนเทศมหาวิทยาลัยมหาสารคาม มีความพร้อมที่จะเปิดโอกาสให้ผู้ที่มีความสนใจในด้านต่างๆ เกี่ยวกับเทคโนโลยีสารสนเทศ ได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งแห่งความภาคภูมิใจของเรา